มามา
แล้วก็รอยาวเลย
โอเคมาเริ่มนะ อ่ะพี่กายพูดถึงนี้นะครับเปิดห้าง
ครับผมก็วันนี้มาเปิด เอ่อ เรียกว่าอะไร เปิดห้างเก่า
อ่า
นะ เออแจ๋วครับ มันถึงเวลาแล้วที่เซ็นทรัลรามอินทราจะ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 มีการปรับปรุงและดีใจมากที่เขาปรับปรุงแทนที่จะแบบเฮ้ยไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการปรับปรุงครั้งนี้มันทำให้น่าเดินมากเลยนะ
เมื่อกี้เดินไปแล้วเป็นไงบ้างครับมันมันมันตราตรึงใจไหม
คือกลายว่าอ่าถ้าพูดตรงนะเซ็นทรัลก็คือเซ็นทรัลของที่มาขายมันก็เหมือนเซ็นทรัลอื่นๆเนี่ยแหละครับ แต่ feeling ของการมาที่นี่เนี่ย มันจะแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าด้วยสีสันด้วยอารมณ์ด้วยเสียงเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราแบบกระปรี้กระเป๋าแบบเออเดินไปสนุกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบเอองอกแงกงอกแงกใช่เพราะฉะนั้นลองมาเดินได้ครับ
มีมุมหลบ มีมุมหลบต่อยมวยอะไรอย่างงี้
อ่ามีมุมต่อยมวยมีมุม เอ่ออะไรอ่ะ คือที่เนี่ยเขาเขาตกแต่งไปในเชิงแบบ มวยไทยเอา inspiration ของมวยไทยมา แล้วกลายว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารัก เพราะว่าก็ยังไม่มีห้างไหนที่ทำแล้วก็เออมันก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับลุมพินีเนาะมันก็เลยแบบเออมันก็น่ารักดีใช่ครับ
อืมมีของอะไรเข้าตาไหมคะ
ช่วงนี้มีโปรเยอะด้วยครับผมเห็นเอ่อเนี่ยนะสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์เห็นมากสุดก็ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเออก็เยอะมากเลยใช่วันนี้ก็อาจจะโดนไปหน่อย
อ่า
อ่า
เล็งเล็งอะไรไว้พี่กายตอนนี้
ก็ของให้ลูก
เออ
อ่า
ส่วนมากจะเป็นของให้ลูกแล้วเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยครับผม
อ่ะของฝาก
เห็นว่า
ห้างนี้หน่อย
ฝาก
ก็เอ่อสำหรับเซ็นทรัลรามอินทรานะครับฝากด้วยครับเอ่อสำหรับสายช็อปทั้งหลายนะครับ ก็ลองมาดูครับเห็นเขาจะลดแบบนี้เอ่อมีโปรโมชั่นเยอะๆแบบนี้ถึงวันที่ห้ากุมภานะ แล้วก็เอ่อถ้ายังไงถ้าต้องซื้ออะไรอยู่แล้ว ก็แวะมาดูที่นี่ได้ครับผมเอ่อเป็นห้างใหม่ เป็นห้างเก่าที่ทำใหม่อ่า
พี่อ่ะพี่กายเอาเรื่องนี้บ้างต่อยแบบว่าตอนนี้ยังต่อยมวยอยู่ไหมหลังจากที่ผม
ยังต่อยมวยอยู่ไหม
เออยังแบบว่าออกกำลังกายด้วยกันต่อยมวยอยู่เลย
ทุกคนบอกว่าเอ้ยแขวนนวมยังผมบอกเลยครับ
เออ
เผามันทิ้งหมดแล้ว
เพราะเพราะเพราะ
ไม่เอาแล้ว เหนื่อยฮะ เหนื่อยจริง คือสิบสี่ธันวาผมจำขึ้นใจ คือวันที่ต่อยกับพี่บีม หลังจากสิบสี่ธันวา ครั้งถัดไปที่ผมได้เหงื่อออกออกกำลังกาย คือวันที่ยี่สิบมกราครับ คือแบบ
ไม่เอาเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเที่ยว ชิลเล่นกับลูกแบบไม่ไม่เอาเลยนี่เพิ่งเพิ่งกลับมาวิ่งได้ประมาณอาทิตย์เดียวครับเนี่ย
มันมันรู้สึกอัดตรงอัดอั้นตันใจหรือแบบว่ามันหลายเดือนใช่ไหมเจ็บ
เออ มันหลายเดือนมันเจ็บด้วย
เออ
คือมันข้อมือก็เจ็บมากทุกวันนี้ก็ยังไม่หายเลย เออไอ้ตรงหลังขาอย่างเงี้ย สมัยก่อนนี่ผมแบบยืดได้ก้มได้ ทุกวันเนี้ย จะผูกเชือกรองเท้าต้องหาเก้าอี้มานั่ง จริง
อืม
มันแบบมันมัน มันเหนื่อยอ่ะมันมันเจ็บมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวพักตรงนั้นไปก่อนแล้วเราก็ออกแต่แต่แต่ออกกำลังกายตลอดอยู่แล้วแล้วก็กลับมาออกกำลังกายเป็นเรื่องปกติแล้วก็ชกลมก็ก็ถามว่ามีไหมชอบไหมคิดถึงไหมก็ชอบคิดถึงแต่ถามว่าเฮ้ยจะไปหาแมตช์ไปต่อยกับใครอีกไหมพอแล้ว ครับ
เหมือนแบบเป็นช่วงฟื้นฟื้นฟูกล้ามเนื้อไหมคะช่วงนี้
อ่าน่าจะฟื้นฟูครับกลับมาแบบ reset ตัวเองใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วก็ลูกๆก็ดีใจที่แบบ
ค่ะ
ไม่
ป๊าป๊ามีเวลา
เออมีเวลาไม่ต้องไปซ้อมไปอะไรอย่างงี้ตลอดไปดูเขาเตะบอลซ้อมบอลได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะอย่างมื้อแรกที่เรากินหลังจากที่ต่อยมวยเสร็จแบบว่าโอคอสของเราคือ
เออจริงๆแล้วอ่ะ
เออ
ผมไม่ได้ต้องทำน้ำหนัก
เออ
ผมก็เลยไม่ได้มีปัญหาว่าห้ามกินอะไรแต่ว่าเออ ถ้าจะพูดถึงว่าอะไรฟินสุดมื้อแรกผมต่อยเสร็จปุ๊บ เปิดเบียร์เลยครับ
อ่า
อันนี้พูดตรงๆหายเหนื่อยคือไม่ได้
นะหายเหนื่อยเนาะ
แตะลิ้นมาสามเดือนอ่ะสามเออแล้ว หมอก็ วัดความดัน วัดออกซิเจนอันนี้ก็ตรวจลมมือผมก็
ใจร้อน
อยู่อย่างเงี้ยใช่ก็นั่นแหละแต่ว่าพอมันได้แล้วมันก็ก็พอ ไม่ไม่ได้เป็นคนแบบอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
กายอย่างข้อมือมันเป็นอะไรที่
ข้อมือจริงๆมันเป็นตั้งแต่ก่อนต่อยแล้วแต่กายไม่บอกใครเท่านั้นเองกลัวกลัว
กลัวกลัวต่อย
กลัวรู้ ใช่กลัวรู้ก็คือเขาเรียกว่า อี ซี ยู
มันเป็นอะไร
มันเป็นยังไงคะ
อีซียู เอ่อเส้นเอ็นตรงนี้ครับผม เอ่อมันมีปัญหาไม่รู้ปัญหามันคืออะไรแต่มันเจ็บมากคือถือฝักบัวไม่ได้ครับ
โอ้
ใช่เจ็บมากถือฝักบัวไม่ได้แล้วก็ฉีดยาเข้าไปแล้ว แล้วก็มันก็ดีขึ้นแต่ว่าพอกลับมาซ้อมมันก็เป็นอีกมันไม่หายสักทีจนถึงตอนนี้ผ่านมาตั้งนานแล้วก็ คือถ้าไม่ได้มางานอีเวนต์ผมก็ยังใส่เฝือกอ่อนอยู่
อ๋อมันต้องไปถึงฝ่าขาเธออะไรอย่างงี้ไหม
แล้วต้องรักษายังไงอ่ะ
คือ พยายามไม่อยากที่จะไปแบบทำอะไรแบบนั้นอ่ะเออเท่าที่คุยกับหมอมาก็คือผมฉีดยาไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมต้องรออีกสามเดือนกว่าจะฉีดได้อีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าฉีดบ่อยเกินไปก็มีความเสี่ยงว่ามันจะขาดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็กายภาพก็ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเป็นเส้นเอ็นที่อยู่ติดกระดูกตรงนี้มันไม่ใช่กล้ามเนื้อจะไปแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้คือหมอบอกว่าถ้าฉีดยาไม่หายก็ต้องผ่าตัด
เออต้องลองดูว่าฉีดแล้วอาการมันดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมแบบนั้นจมูกเนี้ย ถ้ามองตรงๆไม่มีใครรู้
เออ
แต่จริงๆจมูกอ่อนผมหักอยู่
ด้วย
อ๋
ทำ
โดน
อ
ลายข้างหน้า
โดนต่อย
ต่อย
ตอนซ้อม
อ๋อ
อ๋อ
ตอนซ้อมจนมันแบบมันบี้ไปเลยเนี่ยถ้าดูข้างๆอาจจะเห็นเลยว่ามันงุ้มลง
อ่าอ่า
อ่าใช่
อันนี้จมูกจริงหรือจมูก
อันนี้ก็ต้องรอเพราะว่าหายใจไม่ออกข้างหนึ่ง
พัง ฮะ
หายใจไม่ออกด้านนี้ก็เดี๋ยว
ฮะ ไม่รู้
รอให้มันหายอักเสบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปผ่าตัดทีเดียวดูดิ
ก็คือเป็นศัลยกรรมให้มันเข้าที่
ให้มันหายใจได้ครับเพราะตอนนี้มันจะเหมือนเป็นหวัดอยู่ตลอดเวลา
เสียงขึ้นจมูก
ใช่เสียงมันจะขึ้นจมูกใช่
มีเลือกทรงไหมว่า ไหนๆทำแล้วไหนๆไหนๆผ่าแล้ว
เออใช่ก็มองไว้อยู่ครับว่าจะเป็นแบบ ออกแนวแบบโค
ยุโรปเลยปะ
ง
อ๋อ
แนวโค้งพุ่ง
พุ่งลาย
เออ
พุ่งปลายพุ่งเชิดอะไรอย่างเงี้ย
พุ่ง
เมียว่าไงเมียว่าไงเมีย
เออมีแบบ
เมียเชียร์ไหมอยากให้
ไม่มีใครเชื่อเมียบอกว่า
เออ
ขอร้องเถอะ ทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้ไหม
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆอะไม่ได้ซีเรียสขอแค่หายใจได้ก็พอแล้วใช่
อย่างพี่กายพี่กายเครียดไหมครับ
อ่า
ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ สมมติว่ามันแบบว่า
ก็เครียดนะแบบ เครียดตรงที่ว่าแบบมันอยากมันไม่อยากเป็นอ่ะเพราะเข้าใจเข้าใจคนที่แบบเจ็บเข่าเข้าใจคนที่ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันกวนอยู่ตลอดแล้วบุคลิกก็เสียเนี่ยผมจับ ผมยืนผมจะจับตลอดเวลา
ต้องคอย support ตลอดอ่ะ
อ่า
แบบมันเหมือนแบบมันระแวงอ่ะว่ามันจะไปอะไรแบบแค่ขับรถอย่างเงี้ย
เออ
บางทีเจอจังหวะเลี้ยวแล้วเลี้ยวผิดจังหวะแล้วอ๋อ เจ็บหรือแบบยกของ
เหมือน
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนลงแรงตามความเคยชินเดิม่
ใช มันก็เลยแบบไม่ชอบตรงนั้น แล้วก็จมูกนี่โคตรรำคาญเลย
เออ
รำคาญมาก เพราะว่ามันหายใจไม่ได้
อ๋อ
ใช่ ล้างจมูกอะไรยังล้างจมูกคือแบบมันควรที่จะน้ำออกอะอันนี้บีบไปน้ำแบบ มันไม่ออก
รอ
จมูกนี้ผ่าเมื่อไหร่ครับพี่
น่าจะทำ
ได้คุยยัง
เห็นหมอก็บอกว่า น่าจะต้องรอประมาณแบบ เมษาปลายปลายเมษาเลย ใช่ครับ ก็ต้องต้องรอ เพราะว่าผมอ่ะโดนประมาณพฤศจิต้องรอหกเดือนหลังจากนั้น
อ๋อ
ใช่
อืม
อ๋อฮารุมีใบสั่งไหมคะหลังจากนี้ห้ามใช้ชีวิต hardcore แล้วอะไรอย่างงี้
เขาก็บอกพอแล้วนะ
ถอย
เขาก็บอกไม่ต้องแล้วนะเธอบอก
เออ
แต่อันอันที่แล้วกูก็ไม่ได้อยากขนาดนั้น
มันไม่เอง
เออแต่แต่เธอนั่นแหละยุเอ้ยเอาไปเลยนี่ไงจัดไปเลย
อ่า
อ่า
แล้วพอจัดแล้วเป็นไงล่ะ
พอจัดแล้วเป็นไง บอกพอแล้วนะเธอไม่ต้องแล้วนะเธอเธอหายไปเลยนะสามเดือนก็ใช่ดิถึงไม่อยากทำ
เออ
<laughs> ใช่แต่ก็สนุกครับให้พี่ๆน้องๆทุกคนไปทำกันต่อซีซั่นสี่นะครับเดี๋ยวจะไปเชียร์ฮะ ฮะ
เออไอ้เรื่องหนึ่งที่เราไปเป็นให้กำลังใจพอลล่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ๋อครับผม พอดีเออรู้จักกับเออพี่พอลล่าเขาเขาเล่นละครด้วยกันแล้วก็แบบ ตอนนั้นเนี่ยมันมันมันสนิทกันเร็วเพราะว่า ในกองละครจะมีกายมีพอลล่า แล้วก็แอร์ลีที่พูดภาษาอังกฤษกัน อ่ามันก็เลยสนิทแล้วตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่พี่พอลล่าเขาคบกับแฟนเขาพอดีเลย เออเป็นละครเรื่องนั้นเออแล้วก็เออ เราก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะแต่ว่า ก็ให้กำลังใจกายเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ positive มากๆอยู่แล้ว แล้วเวลาทำอะไรอ่ะเขาเขาเขาเป็นคนฉลาดแล้วคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้วแล้วสำหรับคนที่ยิ่งเป็นแม่เขาเขาต้องคิดไตร่ตรองอะไรเยอะมากอยู่แล้วแล้วเชื่อว่าเขาแข็งแรงมากเออเพราะฉะนั้นอ่ะก็ส่งหัวใจไปให้เยอะๆ
อืมได้
<laughs> ส่งหัวใจไปให้เยอะๆไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยเอ่อคิดว่าน่าจะมีคนคุยกับเขาเยอะมากแล้วไม่อยากไป
ได้คุยกันไหมคะ เออ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องแบบ ไปรบกวนเขาใช่
แต่ว่าเรา
บางคนบางบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้เราก็ได้
แต่เราก็ support ในฐานะแบบเป็นคุณพ่อเราแบบมีตัวน้อยอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเขาก็เป็นคุณแม่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับเราก็ support เราก็พอเราอ่ะนึกไม่ออกหรอกว่ามันจะรู้สึกยังไงเราได้แต่จินตนาการแล้วก็คิด ด้วยความที่เราก็มีลูกเหมือนกันเราก็แค่จินตนาการว่าถ้า เราเจอเหตุการณ์แบบนั้นกับเขาเนี่ย มันมันต้องเหนื่อยมันต้องหนักมันต้อง มันมันต้องทรมานแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็อยากจะเป็นกำลังใจผ่านตรงนี้ด้วยละกันนะครับพี่พอลล่าก็แบบเออกาย กายก็ ขอให้เป็นกำลังใจให้แล้วก็กายเชื่อว่าพี่แบบ พี่โอเคอยู่แล้วแล้วลูกพี่ก็น่ารักมากๆอยู่แล้วด้วยก็เออ สู้ๆครับแล้วก็เอ่อมีความสุขต่อไปแบบนี้แหละครับ
อ่า
อ่าอยากให้ฝากมีคอนเสิร์ตกัน